รีไว้อะไม่ไหวอะ
Yeah, boy.
โอ้ยอีกแล้วโมโมอิเธอทำให้ฉันผิดหวังอีกแล้วทุกคนตายห่า เฮ้ยเราปราบมันได้ ไอ้เฮียแม่งวาร์ป <laughs> ไอ้เฮียเอ้ยมาหลุดไปแล้ว ฮัลโหลอีกแล้วเหรอ บาย <laughs> ผ่านเว้ย แล้วที ผ่านยี่สิบเอ็ดละ ถึงวันที่ยี่สิบสองที่คนรอคอย ได้เลย ตอนแรกแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกองเขียวหน่อย
Bye, have a great time.
เฮ้ยมาไงฮัลโหล เราไปดูมาสองตัวแล้ว โอ้บุ้ม อ้าว อ้าวน้องร้องไห้โอ้ยโอ้ยเราไปตายแล้ว เดลโชเดลโชไปแล้ว เสียงหัวเราะมาไง ไม่ได้เสียงหัวเราะเอ้ยมันหลุดตัวเลยคุณจะมันกว่าที่คิดนะเนี่ย ทุกอย่างหนีมาหมดเลย เอ้า ไอเด็กกาแล็กซี่เล่นกูแล้ว ไอเด็กเฮีย เอ้าไอเฮียโอ้เวนเอ้ย โอ้มันหลุดออกมาแล้ว มันหลุดออกมาแล้ว ทำไมกัน เธอไม่ชอบหน้าเราขนาดนั้นเลยเหรอ
Fuck the police coming straight from the underground. A young
ใช้งานเหรอแค่สองวัน ในที่สุดอ่าผ่านสักที ผ่านสักที เอ้ย สองชั่วโมงครึ่ง เอาวะ โอ้ตัวนี้ฉันจำนายได้นะ ตรงกลางน่าสนใจมากเลย สนุกอะถ้าอยากสุดก็ต้องตัวนี้เลย อ๋อตัวใหม่เป็น ตัวใหม่เป็นเหมือนจะเป็นรังผึ้ง ที ศูนย์สี่ห้าศูนย์ กับ โอ ศูนย์สี่หกหก คือเราจะผ่านวันได้ต้องขออนุญาตตัวนี้ตัวเดียวเลยถ้าถ้าน้องบอกว่าไม่ก็คือไม่ผ่าน ทุกคนมีไข่บนหัวหมดเลย อะไรอ่ะทำไมตายเลยอ่ะ เอาตายหมดเลย อ้าวเป็นไรอยู่ดีก็ตายพร้อมกันเลย โอวินวิ่งเข้าไปหานี่แล้วก็ตาย เฮ้ยเฮ้ยแปลกๆละไอ้นี่แปลกๆละมันต้องมีอะไรละนั่น อ้าวเฮียละกู โอ้โห ดีว่าสู้มันดีว่าสู้มัน โอ้โหดีว่ากูไม่น่าไหวหนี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 วิ่งหนีเร็วปังฮีโร่ อืมอืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยาอยาไอ้เหี้ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่า นี่เล่นตั้งนาน ต้องจากกันแล้วเหรอโอเว่น ไม่ เรียบร้อย ไปแล้วโอเว่นกู แล้ว อ้าว มีว่ามีว่าวิ่งไปแล้ว อืมไปไป ไม่เชื่อ ไอ้สีส้มไป ทีเดียวอีกร้อยเดียวนั้น เฮ้ยแล้วแรงเสียไป ถ้าเรากดจบตอนนี้คือแรง B ให้มันผ่านไปเถอะ ให้มันจบจบเถอะ โอเค เอาภาพแล้วกัน ที่ไม่ได้มาก่อนว้าวว่าอะไร ว่าอะไรว่าอะไร รู้ป่าวว่าที่เป็นการของอะไรที่ไม่เป็นอะไรส่วนที่มัน ก็บอกว่า รีครั้งนี้เราจะไม่ตาย เฮ้ย เฮ้ยทำไมรูปผีอ่ะ ทำไมรูปโอเว่นและดีว่าก็อ่า เป็นพา และดีว่าก็ อ่า เป็นพา น่าจะหลังกระจกเตือนนี่แหละแต่แต่ห้องที่ปลอดภัยคือห้องอะไร หยุดหยุดอย่าไป หยุดนะ ไม่ให้เธอไป ไม่ให้เธอไป triple click ใส่แม่งเลย triple click triple click เออเรามีตุ่มปุ่ม triple click ไว้ก็เพื่อการนี้แหละ ก้อนก้อนขนใส่ ดินทรายดีว่า พี่ยูมาเหอะ Here we go ได้หลอดสิบห้าโว้ย ตึม ทำไมเพลงมันดูหลอนๆจัง อืมไม่ต้องบอกว่า ที่ได้ของนี้นั้นเหมือนกับเมื่อที่เราก็ต้องแน่นอนเขาเคยส่งจดหมายมาบอกว่าอยากเจอเราแล้วเราก็ต้อง บอกว่าอยากเจอแองเจล่าตอนนี้อืมถ้าอย่างนั้น ถ้าถ้าเช่นนั้นฉฉันจะให้เอรู้ว่าคุณ เอ่อคิดอย่างไรกับเขา เป็นการกลับไปก็คือ เราบอกว่าเราต้องการเราอยากพบเขาเหมือนกัน อย่างไรก็ตาม อย่าคิดว่าเขาจะต้อนรับคุณแบบอบอุ่นนัก เอนั้นเป็นคนที่เอ่อ ปกปิดจิตใจเก่งก็คือซ่อนซ่อนสีหน้าเอ้ยซ่อนความต้องการตัวเองเก่ง เก่งกว่าฉันด้วยซ้ำ คุณเห็นพวกเขาเป็นมนุษย์เหมือนกับคุณหรือเปล่า อืมมีรอยยิ้มมีความต้องการมี
Bruh, bruh, bruh.
โคตรเชี่ยนี่คือเอาฟิลเตอร์ออกเหรอนี่คือทิฟเฟลตที่คุณ ควรจะรู้อยู่แล้วนะ ทิฟเฟลตแม่งเป็นเป็นกล่องแล้วเนี่ย เป็นกล่องอันนี้ได้เป็นตัวเด็กชายนะตาสีเทาๆอันนี้ได้เป็นตัวเด็กผู้หญิงแน่เลยมีโบด้วย เออเธอคือทิฟเฟลตจริงๆงั้นเหรอ คำถามแปลกๆนั่นคืออะไรเนี่ย นายคิดว่านายมองอะไรอยู่อ่ะ อ๋อแสดงว่านี่คือเอาฟิลเตอร์ออกแล้ว เอ ไอ ที่เราเห็นแบบเป็นตัวเด็กน่ารักนี่คือเป็นก้อนอย่างนี้หมดเลยเหรอ คือจริงๆมันก็ไม่น่ากลัวนะถ้าเราเห็นตั้งแต่แรกอะแต่แบบ ถ้าเราเห็นแบบเป็นคนอยู่แล้วเงี้ยแล้วฟิลเตอร์ก็เป็นอย่างนี้มันก็ตกใจหน่อยนึงนะ สีหน้าตะลึงของนายอะไม่เคยทำให้ฉันหยุดหยุดขำได้เลย <laughs> อีนี่แม่ง เพื่อบอกความจริงแก่คุณ เอ่อส่วนนี้นั้น ส่วนนี้นั้นมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก แต่ว่าการแสดงออกของนายเมื่อกี้นั้นทำให้ฉันรู้สึกตลกได้เลยล่ะ คือที่ที่พวกเราเกิดและพวกเราก็จะกลับมาในวันหนึ่งอาจจะนะแล้วก็หลังจากทุกๆอย่างนั้นจบลงพวกเราก็จะมาพักที่นี่ ร้องเพลง เอ่อ ร้องร้องเพลงของบ้านเรา ก็คืออะไรตอนนี้เราจะเอาทิฟเฟลต เราทิฟเฟลตตัว เนี้ยบทสินะ ฉันหวังว่านายในเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ จะ ทำงานได้นานกว่านี้นะทิฟเฟลต เอา เอาทิฟเฟลตคนใหม่มาแล้วว่ะ เปลี่ยนถ่ายเร็วจริงๆเลยยอดเธอข้ามการแนะนำตัวไปได้เลยทิฟเฟลตตอนนี้คือเวลาที่นายต้อง เอ่อตรวจเช็คแผนของ Nexus ที่ Nexus ที่ให้เรามานะ อืม ได้เลย อืม ดูเหมือนว่าเขาอยากจะพูดอะไรกับฉันนะ เกิดเรื่องกับเขาอ่ะ ก็ไม่น่าถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาอ่ะ อิฟเวอเรสตัวเมื่อกี้เพิ่งกลายเป็นเศษเหล็กไปอ่ะ แต่เศษเหล็กมีเลือดด้วยอืมถามข้างบนดีกว่า เอ่อ ไอ้เครื่องจักรที่พังแล้ว อยากจะพูดอะไรเหรอ ทิฟเฟอเรสคนเก่านะเขา overload อ๋อเขามีปัญหาแต่เริ่ม แต่มันจะ แย่ลงเมื่อเวลาผ่านไป ตอนนี้ยังไม่มีอะไรโอเค ปรับข้อมูลและเหลือ เอ้ย แล้วก็ reset ข้อมูล จากนั้นก็เหลือข้อมูลแค่ สำคัญเอาไว้เท่านั้น เหลือข้อมูลอันเก่าไว้นิดหน่อย แล้วก็ error เดิมๆมักจะโผล่มาเสมอ
一緒にふわふわのわたあめを食べに行きましょう。